Töm nu gubben.
Ja.
Töm.
Tömma. Bra.
Det gör ingenting.
Nej, det är solbär, vet du.
Mm.
Jag är full i alla fall.
Mm.
Huvudsaken där.
สองถัง สองถังไปนี่เนี่ยของหน้าจ้ะ อันนี้เนี่ยของลูกชาย อันนั้นน่ะของพ่อใหญ่จ้ะกำลังเลยสิเลือกใบออกจักหน่อย Den här min.
Ja, ta den här.
Eller Jim först då kanske. Töm.
Vilken hand då?
Det är han, gröna och vita. Framför här han.
Han plockar två.
Mm.
Ja, mamma hjälpt.
ทั้งนี้ของลูกชายจ้ะ
Oj,
โอ้ย
jag har det under handen.
ตักมือนี่สิเอาไปขายแบบอันอยู่ร้านจ้ะพี่น้องพุ่นนะมีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะของลูกชายเก็บของนายเจมส์อาเท่ใครอยู่มือนี่เอามาสามลัง
Den där då.
Mm, den också. Bra, bra. Bifon.
Ja, men det blir min då.
Ja, spara först då. Tryck inte.
Nej, bara häver ut det kan.
Mm. Ja. Min först. Gröna min.
Gröna.
อันนี้ของหน้าจ้ะ
Åh, det var mycket bra det här.
แน่ดอนี่จ้ะพี่น้อง ทักชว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 กงามหลายจ้ะ นี่ของหน้าตักมาเทอีกเทิมสองถังนี่น่าเสียไปร่อนจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะน่าเก็บ เทบัทันในเบิร์ดได้เนี่ยจ้ะเทบัทันในเบิร์ดเดี๋ยวน่าเสียมาเทอีก
En.
ให้เจียมเลย
Ja, du kan fylla på mer där.
ดกคือเก่าจ้า นี่นะคะพี่น้อง โอ้ยแมงวัน พากันเอาอันสเปรย์ ฉีดก่อนแล้วจังเข้ามาจ้ะเบื้องหน้าสิเอาอัน พวงนี้ให้พี่น้องมึง พุ่นนะจ้ะ จนว่ากล้อง มื้อนี้สิพากันเก็บเอาให้เบิดเลยจ้ะปลานี่ มื้อรุ่นมากก็สิไปเลาะเบิ่งปลาใหม่จ้ะ ค่ะพี่น้องบ้านหมางใหญ่ๆจ้ะ อยากให้ไปขึ้นอยู่บ้านเฮาเด้เนาะจ้ะพี่น้อง สิได้พากันเก็บมีรายได้เนาะจ้ะ เก่งเด้เพิ่นน่ะ ตักได้แล้ว สองถังเลยจ้ะ ตีไปเลยจ้ะสองถังนี่ก็ลังหนึ่ง ลังหนึ่งอันนี้ก็ประมาณ200กว่าคนจ้ะพี่น้องยามเวลาไปขาย เขาขึ้นราคาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เขาอัพราคาขึ้นจ้ะ ยินข่าวว่าเขาเจ้าซื้อกิโลละ20แล้วจ้ะ ขึ้นอีกแล้ว คันเริ่มหายากนี่ราคาเขาเจ้าก็สิเพิ่มขึ้นไปให้เรื่อยๆจ้ะ บริษัทเขาเจ้าก็สิรับซื้อเขาเจ้าก็สิเพิ่มราคาขึ้นให้เรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องป๊าด นี่จ้ะ หลายบ่เอาให้มันเบิดเด้อลูกเจม เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บอีกถังเดียวพะนะ ขนาดลงมาสองถังแม่เก็บซอยเว้ยได้เงิน ที่เพิ่นน่ะมาถังเดียวอ่ะ เฮ้ย นี่มีลูกไส้มาเก็บเป็นหมู่จ้ะ ฝ่าวมาเอาเด้อ แม่เอาแนวตักมาจวกจวกจวกเอาเบิดนี้จากเด้อ ได้ยินบ่ล่ะ ฮะ ส่วนเอาเทิงๆมันน่ะลูกเจมใบมันยังบ่หลาย นั่นละส่วนเข้าไปแล้วงัดขึ้นเออจังซั่นละลูก หมากมันจะงาม
ตักแต่มันสิคือตักคนเฒ่า
ตักคนผู้เฒ่าจังไหน
อิหยังก็แม่
ตักซั่นละ ส่วนเอาหลายโพดมันสิแตกไหมลูก นั่นละค่อยๆ ตักให้มันได้หมากงามออกจากป่าเลยลูก พามาหารายได้พิเศษจ้ะพี่น้องยามนี้เด็กน้อยเขาปิดเทอม
คนละมันแตก
มันแตกนั่นแหละแม่บอกว่าให้ค่อยๆส่วน ฮะ ข้างไหนก่อน หมากใหญ่ดีดีเนาะหม่องนี้เนาะ เอาเกียงๆนะเด้อลูกเสียดาย เดี๋ยวย่างไปเลาะตารางกันจ้ะพี่น้อง โอ้ต้นไม้คือหกแต่ละบัดนี้ ปาดเจม ข้างล่างนี่หลายหลายลูก มึงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ ปาดลงมาเก็บเอาตารางพี่นะลูกเจม
เราบอกแล้วมันหลายเราก็ได้เก็บมัน
ปาดลงมาเอาตารางเลยลูก
ยังยางไปคือของคนมันก็หลายอีกมันอยู่ตรงหุ้มแล้วแม่
เออมันอยู่ตรงหุ้มนั่นแหละมันหลายๆปาดพี่น้อง
มันจะน้อยๆจังซั่น
สะออนคักจ้า มึงจะพี่น้องน่าจะยกให้มึงจังหน่อย นี่เนาะค่ะ เป็นเฟือยเป็นเฟือยเลยลูกเอ้ย หลายคักจ้ะพี่น้อง โอ้ยปีนี้ผู้ใดเก็บผลไม้ยวนประเทศสวีเดนนี่ คือสิได้เงินกันหลายเด้อจ้ะปีนี้ เป็นราคาพร้อมไหมจ้ะ ปกติแล้วเขาเจ้าบ่ได้ซื้อกิโลละ19ได้เริ่มต้นนะปีนี้เนี่ย ซื้อ19ป้าอยากฮกจักหน่อยจ้ะเพราะว่ามันสิมีอันต้นไม้ขึ้นแบบนี้เนาะ หน้าว่าข้างในพุ่นก็น่าจะหลายอยู่จ้ะ เก็บเอาลูก แดดแดดจ้ะพี่น้องหน้าเขาปลามื้อนี้กับแฟนกับลูกชายเนาะจ้ะ ประมาณเที่ยงจ้ะพี่น้อง ตอนนี้4 โมงแลงจ้ะ พากันเก็บได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องก็คือจังพี่น้องเห็นเนาะจ้ะตอนหน้าเทก็มี3ลังกับอีก4ถังขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องจ้าไปเลยจ้าสวัสดีค่ะ